มาติดตามผลงานครับ หน่อไม้เดือนเมษาครับนี่ มื้อนี้กะ สามสิบถ้าจำไม่ผิดครับสามสิบเมษา ด้านนู้นเขาตัดไปนะครับเนาะเขาก็จะย้ายมาออกฝั่งนี้ครับเห็นบ่ ใส่หญ้าคุ้มครับเป็นปุ๋ยไปในตัว เพราะหญ้าเปื่อยก็เป็นปุ๋ยนะครับเนาะ ที่ส่วนหนึ่งตัดมาแล้ว ชุดนี้นอกบ่ใหญ่ครับพอดีโอ้ยฮ้อนหลาย โอ้เสียงฟ้าฮ้อนครับ <laughs> เสียงฟ้าฮ้อง ฝนสีมาแล้วครับนี่ หลังจาก กรุงเทพมหานครนี่ฮ้อนฮ้อนหลายครับฝนก็ตกบ่เป็นบ่ได้น้ำอะครับ แต่ว่าบรรยากาศของฝนสีมาแล้วครับนี่ ก่อนกลับบ้านก็เลยพามาชม กอไผ่ครับ เห็นบ่ครับออกมาใหม่ๆเลย นี่เดี๋ยวก็สิตัดเอา หนึ่งสองนี่ครับ พอเดี๋ยวไปแกงพอเดี๋ยวไปขายนะครับเนาะโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ